เพราะจริงๆแล้วท่านประเสริฐเนี่ยจริงเราถามพวกกันเราได้ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างมากนะครับเกิดปัญหาที่ไหนท่านก็บินไปตลอดนะครับล่าสุดเพิ่งไปที่เชียงใหม่มานะครับที่ที่ก็อยู่นะครับท่านก็รีบเอาเรื่องมาจัดการเข้าครม.เสร็จสรรพนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ท่านให้ความสำคัญอย่างมากแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ครับจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายแก้ไขปัญหาประชาชนกันนะครับแล้วก็ซึ่งที่ประยงอยู่ไหม พี่ประยงก็
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไม่ถึงโอเคพี่ประยงก็เป็นกรรมการด้วยนะครับก็เดี๋ยวพี่ประยงจะเอาไอ้เรื่องนี้ครับเรื่องปัญหาพี่น้องชาวไทยดำเนี่ยครับไปรายงานต่อที่ประชุมนะครับซึ่งมีท่านรองนายกประเสริฐเป็นประธานนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ พยายามหาวิธีแก้ไขกันตรงนั้นเลยนะครับตรงที่ประชุมเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะรายงานผ่านทุกที่มานะครับแล้วก็ได้แจ้งกับพี่น้องทราบนะครับแต่ว่าขอย้ำว่าเรื่องนี้ท่านรองนายกประเสริฐเนี่ย สนใจแล้วก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับท่านมาเองตลอดแต่วันนี้ท่านเมืองท่านติดครม.แล้วติดภารกิจก็เลยมาไม่ได้นะครับก็เลยขออนุญาตเลยฝากผมมารับฟังปัญหานะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามท่านจัดการให้แน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้จะประชุมกันในที่ประชุมก็ถ้าได้ผลประชุมเป็นยังไงนะครับก็อาจจะเอามาแจ้งให้กับพี่น้องทุกคนทราบครับผม
อย่างนี้คือว่าอย่างนี้ เมื่อกี้ประสานไว้ว่าจะมีตัวแทน3คนไปนั่งคุยเบื้องต้นก่อนของพี่น้องไทยดำคุยกับท่านก็ได้ท่านรองเลขาก็ได้เมื่อเล่าให้ฟังว่าเบื้องต้นเป็นยังไงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะยุติเรื่องการใช้เครื่องเสียงแล้วจะเอาพี่น้องเนี่ยเอารถกลับไปที่ยูเอ็นเหมือนเดิม ส่วนพี่น้องบางส่วนจะรอที่กบลเข้าไปใช้ห้องน้ำอะไรต่างๆก่อนก็ขอความร่วมมือครับ
ได้ครับก็มีคุณจันทรัตน์คุณอิสรีนะแล้วก็ป้าคุณป้าเข้าไปเดี๋ยวไปนั่งหลบแดดนิดนึงก่อนนะครับได้ครับได้ ครับได้ครับเดี๋ยวไปได้เลยก็ได้ครับครับ
เอายายไปด้วย
ขอเสียงปรบมือให้ท่านรองเลขาหน่อยนะครับรองเลขาการนายกนะครับ
ตอนนี้ก็
มารับตัวแทนของพี่น้องไทยดำไปคุย
พี่น้องไทยดำครับก็จะ
นะครับ
เคลื่อนไปที่
เดี๋ยวเราจะยุติการใช้เครื่องเสียงแล้วพี่น้องเข้าไปพักที่กบลนะครับรถเราก็จะกลับไปที่ยูเอ็น
กฟล นะครับ เขาน่าจะเปิดพื้นที่
นะครับเพราะเรารอประชุมตอนบ่ายโมงครึ่งกับรองนายกนะครับ
พี่น้องนะครับไปผู้ชายนะครับไปเอาข้าวหรือข้าวไปด้วยนะครับ ค่อยๆลุกเดินตามเข้าไปนะครับเดินตามเข้าไปไปดูฝั่งกบรเดี๋ยว พาพี่น้องไปฝั่งกบรนะครับ ไม่เข้าทำเนียบนะครับเข้าแค่กบร นะครับ ผู้น้องพี่น้องผู้ชายไปเอาข้าวครับถือข้าวไปให้ครบทุกคน นะครับ
สี่คน
เคลียร์พื้นที่ขยงขยะนะครับทุกอย่างเก็บให้เป็นที่ให้หมดนะครับ
ผมไปรอ
ไป นะครับเข้าไปนั่งรอนะกบรเย็นๆเข้าห้องน้ำห้องท่า ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เพิ่งเข้าใจ
โอเคนะครับตอนนี้เขาก็จะเปิดพื้นที่
นะครับ ไปเอาข้าวด้วยครับถือข้าวไปให้ครบทุกคน
ให้พี่น้อง ไทยดำนะครับ
นะครับรถจอดรอตรงนี้นะครับจอดรอตรงนี้โดยไม่ใช้เครื่องเสียงอีกนะครับเป็นไปตามสัญญา นะครับเพื่อรับข้อเสนอคุยกันได้นะครับเราไม่
ไม่ร้อนเหรอขึ้นมาข้างบน
ใช้เครื่องเสียงเอาข้าวเอาน้ำไปครับ ผู้ชายครับผู้ชายนะครับ
โอเคครับตอนนี้ก็จะ
ไปครับพี่น้อง
เปิดทางให้พี่น้องไทดำเข้าไปข้างในครับ
ท่านที่มีบางอย่างจะไปข้างในก็รีบไปเอากันนะครับ
คนขายเนี่ยดีใจที่ราคาสูงแต่ไม่มีใครซื้อ
ครอบครัวไทยงาม
ถ้าคุณซื้อราคาไข่ไก่จากปกติก็ซื้อ10 ฟอง จากเคยทอดไม่ต้องมาต่อไป
เอาใส่รถไว้ครับพวกป้ายพวกอะไรทุกอย่าง นะครับเอาใส่น้ำและข้าวไป
ให้ก็เมื่อกี้เขา
โอเคขอบคุณทุกท่านขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับพี่น้องในการทุกคนที่หัวใจแกร่งมาก ทุกอย่างเอาเข้าไปเลยครับถือเข้าไป ข้าวอะไรเข้าไปด้วย
เดี๋ยวตรงนี้นะ
ของบางอย่างไปใส่ไว้ในรถให้เรียบร้อยนะครับ
เป็นไงครับเขาประสานกันยังไงครับบอกว่าให้ ไปรอที่ข้างใน จู่ๆก็
ฝั่งโน้นไม่เกี่ยว ท่านสามารถอัคดีทำความไม่เข้าใจว่าชาวบ้านต้องพักที่นี่ตัวแทนไปฝั่งโน้น
นี่ฟังไหมนะคะฟังไหมอัดเสียงไหมฟังไหม
เข้าไปนั่งพักเลย
การประสานงานกันไม่คือตอนแรกก็บอกว่าจะให้ไปรอข้างในนะครับ จู่ๆทาง เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าให้ไปแค่4 คน
โอ้อะไรไม่ได้โอ้อะไร
เมื่อกี้เขาคุยกันข้างหน้าแล้ว ท่านบอกว่าท่านคุยกับใครท่านบอก
แล้วให้ประชาชนเข้าไปนั่งรอ
ถามว่าท่านคุยอะไร
ใครบอกชื่อมา
คุยอะไร คุยอะไรผมถามท่านคุยอะไร
บอกชื่อมาครับ
ท่านบอกว่าคุยกับใคร
ไม่เป็นไรครับ
ท่านคุยกับใคร
ผมห้ามการชุมนุมอยู่แล้วถ้ายังไงเนี่ย
ผมขอให้ท่านการชุมนุมคุณจัดน้ำจัดอะไรให้ผมไหมไม่จัด
มาเลยนะครับตรงนั้นเป็น
คุณไม่จัดอะไรเลยคุณไม่จัดอะไรเลย
เป็นพื้นที่สนนางเลิ้ง
ไม่ต้องคุณไม่ต้องมาพูดแบบนี้อย่ามาแก้
อันนี้สนดุสิตครับ
เมื่อกี้รองเลขายังให้พวกเราเข้าไปนั่งรอข้างล่าง
นี่คือปัญหาคือตำรวจที่ไม่เข้าใจภาษา
อ้างว่าคุยแล้วก็ถามว่าคุยกับใครก็
คุยกับใคร
อ้าง
แล้วผมคุยออกไปเขาบอกโอเค แล้วคุณบอกไม่เข้า
ครับ
เขาคุยออกไปไลฟ์สดด้วย
ทุกครั้งเลยครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำเกินหน้าที่ครับที่คุยไว้
ท่านทำเกินอำนาจตัวเอง
บอกเราด้วยบอกให้โทรลงบอกให้โทรลงกลับมา
เขาคิดว่าผมไม่กล้าโทร
ตอนนี้ รองเลขา นะครับบอกว่าให้ไปรอที่กพลได้นะครับจู่ๆ พอดีมีเจ้าที่คนนี้นะครับน่าจะเป็นรอง สารวัตรนะ บอกว่า พื้นที่ตรงนั้นน่ะที่ประชุมเป็นที่พื้นที่ของสน นางเลิ้งแต่ถ้าขับมาเนี่ยเป็นสนดุสิต
อัคนี
อ๋อพันตำรวจโทน่าจะเป็นรองผู้กำกับ
เราจะได้โทรไปหาคนนั้นให้ถูก
เขาไล่สอบสวนให้มีปัญหาจัดการกับผมได้
โอเคเก่งมากอัคนีเก่งมากขอบคุณนะ
ว้าว
ประเทศไทยยังไง
ว้าว
ยังใจดำขนาดนี้
ทำไมคุณไม่เห็นคนแก่ยืนแตกแตกอยู่เลยคะ
ใจดำเลย
และไม่บอกไม่กล้าไม่กล้าที่จะอ้าง
เอ๊ะเขาประสานงานกันเลยครับบอกว่าให้เขาไปรอข้างในได้
ทำได้ไหมญาติพี่น้องคนแบบนี้
พอมาที่สน.ดุสิตบอกว่าเข้าไม่ได้
ทำไมคุณไม่สงสารประชาชนเลยคะ
ตีผม เรื่องมาผมตีผม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ
คุณว่าเรื่องไม้คนแก่สิ โอ้
นี่คือปัญหา
ไม่รู้อันนี้เรื่องของเราเรื่องของเราเราจะเข้าข้างในเราคุยกับรัฐบาลแล้วตัวแทนรัฐบาลแล้วเราจะเข้าข้างใน
ทำไมไม่บอกเขาว่าเข้าไม่ได้ทำไมไม่บอกเขาตอนนั้น
ทำไมไม่บอกเขาเมื่อกี้
แสดงว่าถ้าผมพูดนายกคุณยอมใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะนายกเป็นประธานของตำรวจ แสดงว่ายอมอิงใช่ไหมไม่ยอมใคร นี่ไม่ยอมใครนอกจากยอมอิง โอเคแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ฟังคำพูดผมคุยออกไปท่านรองเลขาธิการนายกรับมาแล้วคุณมาปิดริ้วได้ไง พี่น้องฟังไหมได้ยินไหม พี่น้องตำรวจคนไหนได้ยินจากก่อนนี้ไหม ผมไม่ใช่คู่ขัดแย้งแต่
โอ้ยแบบนี้ไม่ปะทะเลยครับปล่อยให้พวกคนแก่อยู่ข้างนอกแบบนี้ไม่ปะทะเลยใช่ไหมครับและแถมคุยกับตัวแทนรัฐบาลว่าเข้าไปข้างในได้แต่ท่านบอกว่าท่านมีอำนาจมากกว่าเขาเลยเขา นี่ อำนาจของตำรวจ
ไปเรียกผบ.ชน.มา
ถามว่าเป็นตำรวจของใครเนี่ย
รับใช้ใครรับใช้นายทุน แล้วยืนทำลายยาบ้าแต่บ้านตำรวจทำให้ปราบมายืนทำอะไร ปราบยาบ้านี่ ไม่ใช่มาปราบความเดือดร้อนพี่น้องประชาชน
และปราบบ่อนคาสิโนไม่ได้ก็ดันให้เขาเอาถูกกฎหมายดูสิประเทศไทย ยาบ้าถูกกฎหมาย
ยาบ้าที่เขาฆ่ากันตายทุกวัน ไปแก้ไหมไม่ทำ ไม่กล้า นี่ก็เป็นตำรวจแล้วกล้าจังเลย
คนนี้ที่จำนงครับ
แกไม่มีทางสู้
จำชื่อนี้ไว้เลยอัคนี ย้ายไปไหนก็ต้องตาม เก่งมากคนนี้ต้องไปถามจังหวัดจะได้เก่งได้
ผมว่าพี่น้องสามจังหวัดก็คงไม่เอา
ไม่เอาเหมือนกันเพราะนายอำเภอย้ายไป
ไม่มีน้ำใจค่ะ
เขาก็ไม่เอา เพราะว่าคุณไม่รู้เรื่องเลย
นายก็ไม่เอา
ใช่
นายคุยเรื่อง
เก่งให้ตลอด
เก่งให้ตลอดเก่งให้ตลอด
เก่งให้ตลอด เก่งให้ตลอดแล้วกัน เลย
เอาละผม
ลำโพงมาแล้วครับ
ลำโพงมา
ไม่เอา
พี่น้องเอาลำโพงเรามาอัดด้วย
ตอนนี้ก็เดินแล้วครับ ก็จะมี ลำโพงของ
นะครับเดี๋ยวขอความร่วมมือนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับยังไงเดี๋ยวถ้าได้รับการยืนยันนะครับ
สน.
เรื่องการอนุญาตให้เข้ากรของ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ เดี๋ยวไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
แหมใหญ่กันเหลือเกินคุยกับตัวแทนรัฐบาลบอกว่าเข้าไปรอที่ร่มๆที่ในกพรได้ใช่ไหมครับพี่น้อง แต่ตำรวจคนนี้เขาบอกว่า เขาเนี่ยใหญ่กว่าแล้วก็ได้รับมอบอำนาจมาไม่ให้พี่น้องเข้าไปส่งเสียงหน่อยครับพี่น้อง แล้วเมื่อกี้ เราบอกว่าท่านฟังมาจากใครท่านถามใครแต่กลับไม่บอกชื่อคนที่ถามแบบนี้ไม่ได้จริงใช่ไหมครับพี่น้อง เป็นตำรวจมันต้องมีศักดิ์ศรีมันต้องมีใจเอื้อเฟื้อต่อประชาชน ไม่ใช่ปฏิบัติการ ไอ้นู่นนี่นั่นก็ห้ามไอ้นั่นก็กดขี่ มาเขาเจรจาเขาปากเมาแล้วจะเอาลำโพงมาลำโพงมันออกมาทางนี้ เอาลำโพงมาทางนี้ ลำโพงเราเอามาทางนี้มาเจรจากันตรงนี้ ไม่ใช่เอาลำโพงไปยื่นใส่พี่น้องที่ปากเปล่า ทำหน้าที่ให้สมศักดิ์ศรีกับตำรวจไทยประชาชนก็ด่าทั้งประเทศแล้ว ยาบ้าก็จะบ้านจะเมืองไม่มีศักยภาพเก่งแต่กับคนจนเก่งแต่กับพี่น้องคนยาก นี่แหละ รัฐบาลเสียหายมาเลย รัฐบาลที่อยู่ข้างในฟังเอาไว้เมื่อกี้เราคุยกับตัวแทนแล้วว่าเราจะเข้าข้างในเอาคนแก่เอาเด็กอ่อนเข้าไปอยู่ในที่ร่ม
ก็สรุปคือเขาไม่ได้สอนงานกันเนาะ
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับชื่อว่าอัศเดลนะครับได้แจ้งชื่อเรามา
ทางฝ่ายการเมืองก็บอกว่า ให้ไปรอที่กพรได้
บอกว่าท่านไม่ให้เข้า
ส่วนเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเข้าไปไม่ได้
นะครับ ส่งเสียงเสียงข้างในเพราะฉะนั้น การเจรจาเมื่อกี้ เราได้แค่ให้พี่น้องเข้าไปส่วนพี่น้องที่อยู่ตรงนี้ ก็ต้องทนร้อนต่อไป ส่งเสียงโอมนายพี่น้อง เฮ้ยญาติกับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอายอายชิบหายเลย ยากอย่ามาเป็นอย่างนี้นะให้พี่น้องต่อ
พังเข้าไปเลยไหม เข้าไปเลยไหม
ดีพอเดินหน้าได้ดีคนที่สร้างปัญหาคือตำรวจ โดยเฉพาะคุณอัคนีนี่สร้างปัญหาได้ตลอดเวลา แล้วก็บอกเขาใหญ่มากใครสั่งเขาไม่ได้ ถ้าเขาไม่ได้สั่งได้คือนายกอิงเอาได้พี่น้อง คนนี้ต้องจำไว้ให้ดีว่า ทำร้ายจิตใจพี่น้องประชาชนมาตลอด นี่พี่น้องไทยดำเขาไม่ได้ใจดำขนาดนั้น
เดี๋ยวเราจะลงคลิป นะครับคลิปของการท่านนะครับออก
ถามว่าเขามาจากโคราช ท่านสั่งให้ผู้กำกับถอนคดีให้แกนนำได้ไหม
ชื่นชมท่านให้เต็มที่นะครับ
ก็ไม่ได้
กิติศักดิ์
ทั้งที่เขาไม่ผิด
นะครับ ชื่นชมให้เต็มที่
ถามว่านายกอิงรู้เมื่อไหมว่ามีลูกน้องแบบนี้
ท่านอัศนีไพบูลย์กิติทรัพย์ครับพี่น้อง
มาคุมม็อบได้ยังไง
บอกว่าเขาใหญ่กว่าตัวแทนรัฐบาลที่มาเจรจากับพวก
ต้องย้ายไปไกลๆ เพราะไม่เข้าใจคำว่าม็อบ
นะครับ
ไม่เข้าใจพี่น้องประชาชน
ตัวแทนรัฐบาลบอกว่าให้เข้า
ทั้งสอนอดุสิต
แต่เขาไม่ให้เข้าครับ
และสอนอนางเลิ้ง
ตำรวจคนนี้ใหญ่กว่าครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราต้องดูคลิปครับหลายครั้งแล้วครับ
ผู้กับ ลากเหนือออกไปหมด
ใช่เนี่ยคนเนี้ยนะตายอย่างเงี้ยใหญ่กว่า
รับมาศึกษาว่ากฎหมาย ว่าประชาชนมาจากไหน
ปล่อยให้สบายตากแดด
เราไม่ใช่นักการเมืองใช่ไหม
โอ้แดดร้อนครับ
จะต่อเราได้เรื่องการแก้นี้ถ้าจะใช้อ่ะ
เรามาด้วยความเดือดร้อน ไม่มีที่อยู่
ปะทะกันก็ได้แต่ประชาชนไม่เอาไง
มาหวังพึ่งพิงได้พักผ่อนภาษีเราทั้งนั้นที่กบล
ท่านมีเครื่องมือเยอะมีอาวุธเยอะตามกฎหมาย
ตัวเองจ่ายภาษีหรือเปล่าไม่รู้
เรามีแค่มือเปล่าแต่ว่าเรากลัว
ใช่ไหมพี่น้อง ภาษีก็ไม่จ่ายบางที
ไม่กลัวหรอก กูอยู่บ้านมันก็เดือดร้อนเหมือนกัน
อาศัยเครื่องแบบ
ไม่จะติดคุก
ถามว่า
พ่อแม่จะตาย
ยาเสพติดปัญหาอาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมือง
คุณไม่เคยเจอเหมือนพวกเราไง
ทำไม
จิตใจ
พี่น้อง
ไม่มีความเมตตา
พ่อแม่ฆ่ากันตายเพราะยาบ้าถามว่าอัคดีทำอะไร
ไม่
อัคดีทำอะไรอยู่พื้นที่สอนอทำอะไร
พยายามแก้ไขปัญหาของรัฐบาล
มายืนแอคท่าสั่งลูกน้อง
ตามคำรัฐบาล ไม่บอกให้รักษากฎหมายนะ
ว่าผมควบคุมผมใหญ่คนเดียว
กฎหมาย
คนที่สั่ง
ไม่บอกให้เราเชื่อได้ยังไง
แล้วแรกคือนายกอิง
เราจะเชื่อยังไง
นายกอิงเราโทรหาเขาหน่อยดิ
รัฐบาลก็
มีเบอร์โทรนายกอิงไหม
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำแบบนี้
หรือว่ามีเบอร์โทร
ประชาชน
นายใหญ่ไหม
ท่านยัง
หรือว่ามีโทร
ยิ้มไป
สารวัตรหน่อยไหม
ยิ้ม
ก็สรุปแล้วก็คือไม่ยอมนะครับทางเจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้
ยิ้ม
ทำร้ายตำรวจ
พี่น้อง
แต่ตำรวจพอทำร้ายพี่น้องประชาชน
ไทยดำเข้าไปที่กพลนะครับ
โอ
ผมทนไม่ได้
้ แล้วทุกครั้งเลยครั้งนี้แล้วกับ
ทุกวันเนี่ย
ญาติคิดว่าตำรวจบอกว่า
ลิ้นเนี่ยกินอาหารไม่รู้เรื่องแล้วว่าอะไร
ตำรวจเขาทำตามคำสั่ง
พี่น้องรู้ไหม
แต่มันมีจิตสำนึกด้วยเมื่อกี้มันใช้ดุลพินิจกับจิตสำนึกครับ
ลิ้นจากหมดแล้ว ไปกินอาหารแม่บ้านไม่รู้เรื่องแล้วเพราะอะไร
ไม่ใช่แค่คำสั่ง
เป็นแบบนี้ไง ไม่คิดอะไรว่าลิ้นเสียเพราะอะไร
น่าสงสารพ่อแม่
เรื่องง่ายๆทำให้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่อายเด็กเนี่ยดูลูกหลานเขาเดือดร้อนเนี่ยเขายังมายืนสู้ดูอายหลานมันบ้าง
ครั้งเลย
รุ่นลูกมันเนี่ย คนอย่างนี้ก็มีแต่กลัวกลัวนายกลัวเมียมีแต่แค่นั้นแหละใช่ไหมพี่น้อง
ตำรวจ
ใช่ไหมน้อง นี่แหละ ไม่อายเด็กใช่ไหมท่าน นั่นแหละ
ตำรวจที่มันเข้าใจประชาชนทำไมไม่ครับ
เรื่องแค่นี้
แล้วผมรู้
คนนี้ไปใต้ก็ไม่ต้องรอรับเลยครับชื่ออะไรดี ไปจังหวัดไหนก็ไล่หมดเลยครับพี่น้อง ไม่ต้องมีแผ่นดินอยู่ใช่ไหม จำชื่อจำนามสกุลไว้
คุณไม่จะมาโต้
ย้ายไปเขตไหนก็ไล่ แล้วคนแบบนี้มันใจดำ
โอเคก็สรุปแล้วคือ
หน้าตาก็ใจดำอยู่แล้ว
ใจดำ
ไม่ให้เข้านะครับ
ใจดำมาก
ใจดำ
ทำน้ำแข้งตลอด
โอเคนะครับเดี๋ยวขอ
หน้าตาก็ดูดี
เข้าไปข้างในนะครับ
หน้าตาก็ไม่ดีใจก็ดำ
หวีเลยเนี่ยไอ้หลามมันด่าที่ไหน
แม่